จุดนี้เปิดหมายใหม่เลยนะนายพรานนะ โอ้ดูโอ้โดน นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องๆพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ แล้วก็ คนที่คุมหน้าคุมตานี่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ <laughs> พรานมิตรนะครับวันนี้ออกหมายแล้วใช่ไหมนายพราน มีเบ็ดมา8คันใช่ไหมวันนี้ เพราะว่าเราหาเหยื่อได้เท่าไหร่
เอาอยู่ 8 คัน 8 ตัว
8ตัว <laughs> ปักเบ็ดนี่ไม่ได้ตามจำนวนเบ็ดนะตามจำนวนเหยื่อครับ ก็วันนี้มากันที่หมายที่คลิปก่อนนู้นได้ไป2ตัวแต่ที่มันตายใช่ไหม ลองมาซ้ำกันดูอีกนะครับเผื่อมีตัวเนาะ
หมายเดิมหมายเดิม
หมายเดิม แล้วคันแรกที่ลงเนี่ยก็คั <laughs> นที่ขึ้นปลาแบบทุลักทุเลคลิปก่อนเลยใช่ไหม
คันนี้แหละที่ฮัก
ก็
เข้าแล้วอ่ะ
เราลื้อกันจนเตียนหมดแล้วเนาะตรงนี้เนาะ <laughs> รอบนี้ปักง่ายๆเลยนะครับ อ่ะมาดูกันคลิปนี้ว่า ได้เรื่องไม่ได้เรื่องนะครับหมานไม่หมานก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะ จะได้ คล้ายๆแบบมีกำลังใจในการทำคลิปให้ได้ดูกันนะครับ ชอบคลิปไหนชอบ ตอนไหนก็ กดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะขอบคุณมากนะครับ นั่นเหยื่อปลาช่อนทั้งหมดเลยเนาะวันนี้นะนายพันเนาะ
ได้ปลาช่อนได้ลูกปลาช่อนมาทั้งหมดเลย
ได้แต่ลูกปลาช่อนนะครับคลิปนี้ เรียบร้อยครับคันแรก ไอ้ที่ลื้อขึ้นคลิปที่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยยังรกอยู่เลยนะ <laughs> ในพานลื้อซะเตียนหมดเลยครับตรงนี้
เอาซะเตียน
<laughs> นี่ดูรอยเดินเนี่ยปกติเป็นป่าทุ่งหญ้าเต็มไปหมดเลยนี่ <laughs> และคลิปนี้เนี่ย เราจะเดินเข้าป่ากัน ให้ลึกอีกหน่อยนะครับจากจุดที่ เคยปักจุดแรกนะ ก็จะลกๆหน่อยครับ
นี่ก็มันไม่ได้ตัว
เปลี่ยนจุดมั่งใช่ไหม ต้นเข้าป่าลึกกันหน่อยนะ หลายๆคนก็รู้จักนะครับนี่ ใบแฉกๆนี่ ป่าผักหนามนะ งามดีมากๆครับ นี่ โอ้ เหยื่อปลาช่อนนี่ถือว่าเป็นเหยื่อเด็ดของการปักชะโดนะครับ ปลาช่อนปลาดุกนี่ถือว่า ของเก่งเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยครับคันนี้ เลือกอาวุธครับนายพรานเลือกอาวุธอยู่ <laughs> เลือกให้เหมาะกับหมายใช่ไหม สั้นมั่งยาวมั่งนะครับ เกี่ยวนะครับ เกี่ยวกลางๆหลังให้เอ็นมาทางฝั่งหางนิดนะนายพรานเนาะ
ก็โยมจะกัดตูด
เพราะว่า เกี่ยวหัวเดี๋ยวมันกัดหางเกี่ยวหางเดี๋ยวมันกัดหัวครับ <laughs> เกี่ยวให้กลางๆหน่อย ปักผิวๆน้ำเลยครับให้มันดิ้น แรงๆ สวยครับแบบนี้ จุดนี้ คลิปที่แล้วคลิปก่อนเนี่ยก็ได้ไปตัวนะนายพรานเนาะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหม
ได้ด้วย
โอ้ดูความแรงของเหยื่อครับ ต้องอย่างนี้ครับถึงจะเก่ง จุดนี้เปิดหมายใหม่เลยนะนายพรานนะ
เปิดใหม่เลย
<laughs> ซ้ำเดิมๆมันก็ซ้ำเกินไปเนาะ ขยับบ้างขยับบ้าง <laughs> จุดนี้สวยอยู่ครับ ตอนที่เรามาปักนี่ก็ จะเที่ยงอยู่แล้วนะนายพรานนะ <laughs> แดดกำลังร้อนเลยใช่ไหม นานครับสวยงาม จากที่กำลังปักคันนี้ฮะ วันนี้ไม่ได้มาสองคนนะ โน่น แม็กมันตีปลาแล้วครับ <laughs> หลายรอบแล้วนะครับตามมาตีปลาเนี่ยแต่ว่ายังไม่ เคยได้ตัวนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า คลิปไหนที่ตีแล้วได้ตัวด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะถ่าย วิธีการปักคันนี้คันสุดท้ายแล้วกันนะครับ สวยงามครับตรงนี้นี่เคย กัดจนดึงคันเกือบหักไปคันเดาะไปทิ้งแล้วนายพรานเนาะ แต่ยังไม่ได้ตัวนะครับจุดนี้ โอเคเดี๋ยวจบการปัก ไว้เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยว มากู้2รอบนะครับเป็นรอบเย็นประมาณสัก 4-5 โมงแล้วก็ รอบเช้าอีกรอบหนึ่งถ้าเหยื่อเหลือนะครับ จาก มากู้รอบเย็นเนี่ยผมมากู้แล้วนะครับไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเหยื่อเนี่ยเหลือครบทุกคันเลยครับ ทีนี้ก็ตอนนี้เนี่ยประมาณ9 โมงเช้าแล้วเดี๋ยว มีลุ้นอยู่ครับเดี๋ยวตามไปกู้ด้วยกันว่า จะใหญ่จะเล็กจะได้ไม่ได้นะครับไป เย็นไม่ได้มาดูรอบเช้านะครับ
เฮ้ย
โดนอยู่ใช่ไหม
โดน เอาตายถึง
อ๋อเดี๋ยว แม็กว่าโดนอยู่นะครับแต่ว่า เดี๋ยว ขอไปดูไซส์หน่อย
ไม่เล็กไม่เล็กมาก
อึ๊บ ดูครับ โห แต่ว่าตายอีกเหมือนเดิมนะหมายนี้ปลากัดกลางคืนนี่ ตายตัวที่3แล้วนะครับ ไม่เล็กครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากเราดู โอ้ใช้ได้ครับ เช้ามากู้เนี่ยมา2 คนกับแม็กนะครับ ผ่านมิดไม่ว่าง เอา โดนครับผม นี่ โอ้แต่ยังสดปิ๊งๆครับไม่ต้องห่วง
โอ้ยสียังสวยอยู่เลย
ตัวยังดำอยู่เลยอ่ะ ประมาณสัก2 โลกว่าได้ครับนี่ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ยังโดนอยู่นะ อ่ะไหนแม็กยกชูหน่อย โอ้ เข้าป่ารกนะครับอาหารข้างหันข้าง นี่ เดี๋ยวแม็กออกมาจากป่าก่อนนะ โอ้ ต้องมุดเข้าไปกู้นี่ครับนี่อ่ะ ไหนยกชูสวยๆหน่อย โอ้น่าจะ2 โลไม่รู้ว่าจะถึง3ไหมนะครับ โอ้เพิ่งตายครับ ยังสดปิ๊งๆเนี่ยเหงือกยังแดงแป๊ดเลยครับ แต่เสียอย่างเดียวที่ ไม่ได้ดูตอนเยอะเนาะแหมถ้ามาเช้าๆกว่านี้นักหน่อยเนี่ยอาจจะมีคันโยกนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อครับ ต่อไปมาดูคันนี้ครับ โอ้ นี่ โดนฮุบแฝนอยู่นี่ครับเบ็ดเนี่ย แฝนยอดไผ่อยู่นี่ อ๋อคันนี้ก็กัดนะครับแต่ว่า น่าจะฮุบแล้วไม่ตรงเบ็ดนะ เบ็ดปิวตกมานี่ครับนี่ โอ้ เนี่ยครับ แหมเสียดายเสียดาย ยังได้แค่ตัวเดียวนะครับ มันยังเหลือเหยื่ออีกเนี่ยประมาณ5 คันนะ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักวันหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมากู้ด้วยกันอีกรอบครับตัวนี้ก็เดี๋ยวกลับไปชั่งดูกันที่บ้านนะครับว่าจะสักกี่โลนะ
3 โล
แม็กว่ากี่โล
3
3เนาะพี่ว่าไม่ถึงอ่ะ 2-4 อ่ะ3 โลกับ 2-4 ใครจะถูกนะครับ แม็กบอกว่าเท่าไหร่นะ3 โลใช่ไหม ช่างณเดชน์ทายว่า2 โล 4เดี๋ยวดูในพานครับในพานไม่ได้ไปกู้กับเราเนี่ยเอากี่โล นายพรานว่ากี่โลให้นายพรานก็ยกหน่อยยกช่างหน่อย ยังสด ตายแต่ยังสดปิ้งๆเลยนายพราน
3 โล
3 โลเท่าแม็กเปลี่ยนใหม่
3 โล 2
3 โล 2อ้าวมา ช่างครับ ดูนะครับ เอา อะไร โอ้โห2.8 โลเว้ย แม็กถูกนี่หว่า
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงสุดโอ้ว่าเล็กๆนะยังเกือบ3 โลครับ เหลือทั้งหมดที่มีเหยื่อ5 คัน ก็เลยทิ้งไว้อีกแล้วเดี๋ยวเย็นไปดูอีกรอบเนาะ น่าจะมีลุ้นอยู่อ่ะ ในพานครับ รอบเย็นมาเก็บแล้วใช่ไหม5 คัน
เก็บเรียบร้อย
มีไหม
ไม่ได้สักตัว
ไม่ได้เลย <laughs> สรุปได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม แล้ววันนี้ชุดเก็บเบ็ดนี่โอ้เปลี่ยนมาสบายตัวเลยนะ
ได้แค่ตัวเดียวเอง
รองเท้าบูทเกงยีนไม่ต้องใช่ไหม อ่ะโอเคก็เดี๋ยว เรากลับไปหายายเนาะนะมิเนาะ ไปทำเมนูพื้นบ้านกับตัวนั้นใช่ไหม2 โลเท่าไหร่นะ2 โล
2 โล
2 โล 8เหรอ
2 โล 8แล้ว2 โล 9
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูในคลิปเอากันแล้วกันโอเคก็เดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราครับ ก็มาครับมาเจอกับคุณยายนะยายยิ้มหน่อย อ้าวนี่นะครับใส่ชุดสวยด้วยนะวันนี้ทำกับข้าวนะครับเนี่ย ชุดใหม่วะเนี่ยยาย <laughs> ลืมขอชมเชยชุดสวยหน่อยครับนี่ <laughs> วันนี้เรามาทำเมนูพื้นบ้านกันใช่ไหมยาย
จ้า
เมนูอะไรครับ
ปลาชะโดต้มจ้า
ส้มปลาชะโดใช่ไหม
จ้า
ก็เป็นเมนูของปลาชะโดนะครับ วิธีการทำปลาส้มเนี่ยเราเคยทำให้ดูไปแล้วนะยายเนาะ
จ้า
ไอตัวนี้ก็คือสำเร็จรูปพร้อมทอดแล้วนะ
จ้า
ยายก็จะออกจากถุงแล้วก็ล้างก่อนเนาะ
จ้า
แล้วจะมาทอดกันครับนี่ ก่อเต้าแล้วก็ ก่อนจะทอดเราจะชุบไข่ใช่ไหมยาย
จ้า
มาครับ ชุบไข่อย่างนี้นะยายเนาะ
จ้า
แล้วก็ทำไงต่อครับ
เดี๋ยว
พลิกมันหน่อยเนาะ นี่ก็ให้มันโดนไข่ทั่วๆใช่ไหมยาย
จ้า
มาครับยายเริ่มเลย นี่ครับ โอ้โห ลงกระทะปุ๊บหอมปั๊บทันทีเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ น่ากินมากๆ ยายว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอ้สีสวยน่ากินมากครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงยายเดี๋ยวช่วยแย่ <laughs> ช้อนก็ไม่มีทัพพีไม่มีมาแล้วยายนะ
ไป
เอานี่ครับ ก็เดี๋ยวมีเครื่องเคียงกินด้วยกันอีกนิดหน่อยนะครับยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวขอแต่งให้สวยกว่านี้หน่อยครับ เพิ่มความน่ากินเข้าไปครับนี่กระเทียมซอย พริกทอดแล้วก็พริกสดแคบหมูนะ สุดท้ายเป็น หอมแดงนะครับ โอ้ มันจะน่ากินขึ้นอีก2เท่าก็ด้วยเครื่องเคียงครบๆเนี่ยแหละครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ถั่วเค็มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกินคู่กับผักสดแล้วก็ ซอสพริกนะเดี๋ยวไปชิมด้วยกันครับ มาครับกับ อีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูจากปลาชะโดแล้วอร่อยนะที่ผมคิดว่า ผมชอบมากๆครับก็คือ ปลาส้มเนาะ ทำแล้วเนี่ยต้องให้เครื่องครบๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกินเป็นคำๆมาแบบนี้ครับ อารมณ์เหมือนกินแหนมกระดูกอ่อนนะฮะ อย่างนี้นะวิธีกิน หยิบปลาส้มมาครับนี่กรอบๆตกเข้าไปอย่างนี้ รวบรวมเครื่องเคียงครับถั่ว หอมแดง กระเทียม นี่ พริกแห้งครับ แล้วก็เผ็ดร้อนด้วยพริกสดด้วยนี่ จากนั้นครับซอสพริกนะ ต้องซอสพริกนะครับจะเข้ากัน ราดฉ่ำๆครับ นี่ต้องกินอย่างนี้ครับ แคบหมูด้วย ผักสดด้วยครับ สุดยอด อีกทีนะครับ โอ้ชอบมากครับเมนูนี้กับข้าวเลยเนี่ย นี่ครับ ถ้าเครื่องเคียง ไม่ครบแบบนี้เนี่ยความอร่อยก็จะลดลงไปครับ สำหรับคนที่ชอบแนวแบบผมแบบนี้นะ นี่ฮะ ราดครับ เมนูนี้เนี่ยกับข้าวก็ จะไม่เหมาะเท่ากับแก้มเหมือนเดิมนะ อ้าว โคตรอร่อยครับ อร่อยจริงๆ ปลาชะโดเนี่ยครับ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันว่า เนื้อมันเนี่ยไม่อร่อย มันจืดครับ เพราะฉะนั้น เมนูที่ทำเนี่ยแล้วให้มันอร่อยกินได้เนี่ย หลักๆที่ผมจะบอกตลอดเลยก็คือ ลวกจิ้มได้ครับ ปลาส้มได้ ปลาเค็มได้ ปลาหวานได้ แล้วก็อย่างพวกหั่นเป็นแว่นๆแล้วไปทอด กรอบชุบแป้งอ่ะ แล้วเอามาผัดพวก ผัดพริกไทยดำผัดขึ้นช่ายอย่างนั้นก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าแล่เอาเนื้อสดๆเนี่ยมาทำเป็นเมนูต้มหรือแกงอะไรแบบนี้ครับ เนื้อมันจะจืดแล้วมันจะร่วน จะไม่อร่อยเลย ก็ หลายๆเมนูที่ชื่นชอบแล้วก็ทำให้ดูกัน หลายๆรอบหลายๆครั้งแล้วเนี่ยก็ทำตามกันได้นะครับ แบบนี้ ถือว่า อย่างน้อยผมว่าหลายๆคนชอบแน่นอนครับเมนูแบบนี้น่ะ อ่ะก็ถ้า ถูกใจชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไว้ก่อนฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ มาครับ
วาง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 